ครับสโลรีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกทุกคนดูทุกท่านกันด้วยนะครับผมช่ว <c oughs> งนี้ผมก็ไม่ค่อยสบายเหนื่อยนะครับคุณผู้ชมก็ไปตรวจโควิดไปแล้วแต่ไม่ได้ไม่ได้เป็นนะคุณผู้ชมน่าจะเป็นไข้หวัดธรรมดาหรือไม่ก็เป็นสายสายพันธุ์ใหม่ <c oughs> <c oughs> ก็ดูแลสุขภาพตัวเองกันด้วยนะครับผมก็เริ่มมีไข้แล้วเนะี่ยมีได้มามันสองสามวันแล้วคุณผู้ชมแต่ว่าตรวจโควิดไม่เจอนะครับเพื่อนๆกู <c oughs> ก็ไม่รู้เป็นเฮี้ยอะไรเนะี่ย ก็ขออภัยเรื่องเสียงคลิปที่แล้วที่ผมได้ทําให้คุณผู้ชมได้ดูไปนะครับคุณผู้ชมก็เสียงมันอาจจะแบบดูติ๊บๆนิดแต๋วนะตลอดวันนี้ก็ไปปรับมาใหม่แล้วคุณผู้ชมก็อาจจะดีขึ้นนิดนึงนิดนึงนะครับคุณผู้ชมไปก่อนที่จะไปเล่นเกมกันลืมบอกเลยเฮียวันนี้ผมจะไปเล่นเกมพาร์สโมโฟเบียพาร์ทที่16แล้วนะครับคุณผู้ชมเสียงผมมันอาจจะแบบเปลี่ยนๆหน่อยนะค,คุณผู้ชมก็ฝากดูแลตัวเองกันด้วย คือผมก็อาจจะพูดแบบว่าเนอเนอขึ้นจมูกนิดนึงนะคุณผู้ชมเสียงมันอาจจะไม่ใช่แบบโอ้โหทำเด็กเดินไม่ได้ได้เงี้ยไปก่อนเราจะมาเล่นกันก็อย่าลืมคุณผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กด b ับ r i b e ให้ผมด้วยนะครับเพื่อนๆเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปให้คุณผู้ชมได้ดูกันด้วยนะครับทุ่มส่วนของพ่วงใจในสุภาพก็ ขอโทษคุณผู้มชมนะที่นี้ทุกคนทุกท่านทุกเพศทุกวัยกันด้วยนะครับคุณผู้ชมไปเดี๋ยวกูจะสู้ผีมันเนี่ยด้วยกูร่างกายกูเหมือนกูจะสู้ผีให้ได้อ่ะอม,มาเถอะผีด้วยไหนไปคุณผู้ชมดูในเกมโอเคครับคุณผู้ชมไปตอนนี้เราก็อยู่ในเกมกันแล้วนะครับเพื่อนผมจะพยายามไม่พูดดังนะคือเสียงมันแบบว่าไอ้เหียแป๊บเดียวก็ไอแล้วเอามึงเข้ามาที่เดียวมึงหอกแล้วอระอะไรวะเนี่ยคุณผู้ชมก็เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่คนเขาเข้ามากันครบเลยนะครับเพื่อนๆไป อุ้ยเฮียไม่ต้องตัดละเข้ามาพอดีเลยก็ไม in nice ่จะตัดเลยไมเนียมคนคนคนไทยไหมอ่ะฮ anyway> ัลโหลครับคนไทยครับโอเคครับเสียงเหมือนกูเลยดิเหมือนเหมือนเป็นไข้เหมือนกูอ่ะกดเลยครับทุกคนไปกับผู้ชมตอนนี้ก็เล่นหมดในแม่นะครับเพื่อนๆลุยเอ้ากูัวดิเรื่องแม่งกับมึงไงย้ำอีกรอบหนึ่งครับคำพูดล้ำใจหรือไม่สุภาพก็ขอโทษผู้ชมทุกคนด้วยนะครับบุบจะจะสู้ผีไหมไปรอบนี้ มาแล้วเฮ้ยใครคอขวดวะครับวัสดีครับ,บ,รรบเดี๋ยวรอคนเข้ามาแป๊บนึงกูมาแล้วมาแล้วเก็บไฟฉายเก็บเก็บให้หมดอุ้ยอ้เอที้ยกูรู้ว่ากูค้างเมื่อกี้เบ้งมืออะไรวะ <c oughs> <c oughs> หลุดเลยหลุดเลย <c oughs> เสียงมันเหนือขึ้นจมูกว่ะอุ้ยหงุดหย็ดไปล่าท้าผีก่อนปัมีอะไรปะอุ้ยมีมิวสิกบล็อก มิวสิกบล็อกนะเพื่อนๆเล่นเลยยังยังไม่เล่นนะต้นเกมอะแบบเล่นเล่เกมคอยเอาผีกระจอกช่วงนี้ใส่หาเกมไว้เอ้ยไม่ใช่หาผีไว้หาผีไว้โอ้ครับน้ำเปิดน้ำเปิดหรออุ้ย น้ำเปิดเหรอเมื่อเซอร์น้ำตาเขาไปเปิดน้ำเม <c oughs> ื่อกี้เซอร์น้ำตาเหรอคนไหนวะเฮี้ยเสียงเฮี้ยอะไรวะไขแม่เปิดพรอะคามมา่อมไหมอุ้ย imf5 นะทุกคนไม่ใช่ลงุรถไม่ใช่หนุไม่ไม่ไม่ไ,มไปเปิดไปเปิดไฟให้หน่อยมัโยนห้องหน้าบ้านมันอยู่ใต้ดินเหรอที่เปิดไฟอะ่ะม,ม,ม,มิเตอร์อ่ะ <c oughs> ห้องไม่่ใชห,ห,ห้องครัวเอ้ยหรือมันทวินวะห้องครัวอยู่ห้องครัวนี่เอฟห้าตรงเนี้ยคุณเนี่ยห้องลิฟต์หนุ่มต้องดูอ่ะว่าเดือดทวินหรือเปล่าแต่เดาได้น่าจะเดือดทวินตั้งแต่ต้นเลยว่ะวว <laughs> มันสองทีพร้อมกันเลยเดี๋ยวรอดูอ่ะรออีกหลักฐานหนึ่งเซตเซตหย่นนอนเซตหย่นอนคุณมาดูดูอ่ากูจะพูดอะไรวะโอเคไม่ต้องดูกดอ๋อแบบมันไม่มีกดออฟอแบบ ถ้าเดือดทวินไปไปโอเคครับเดือดทวินไม่น่ามีกดอ้อมนะลองตัดกดอ้อมออกไปไหมลองดูก็ได้้อยโอเคโอ้ยเนี yeah, the move. ่ยเดือบูโอ้ยตัดเอ้แกงแมงเลยไปดูกันเดี๋ยวไปเซตของกันดีนกว่าไม่แกงไม่แกลงนะเราจะมาแบบตึงๆ <Yeah. S 1> เพื่อนหายหน่อยดิเนี่ยเพื่อนเอาเอาไฟม่วงมาหายหน่อยดิ เอา U V อ่ะ U V ถ่ายหน่อยตรงหน้นตาต่างเนี่ยตรงเนี้ยตรงกลางอะ่ะตรงกระจกอะ่ะจี้จี้ตรงกระจกหน่อยขึ้นป่ะมึงจี้อะไรข้างบนนี<อ>่ยไม่ไม่จี้ตรงเนี้ยตรงกระจกตรงกลางอะ่ะคุณจี้ข้างบนอะ่ะหันลงมาหน่อยเอเอนั่นแหลยเสดีกูรู้ว่าบล็อมุบมบเห็นอย่างเห็นมือแล้วไงอ๋อไอเทียมุมหงายขึ้นข้างบนอย่างเงี้ยเหรอ มันเหยียบไหมไหอ่ะเฮ้ยมันจับประตูอีกแล้วโอเคอเฮ้ยมันเปิดปิดเปิด,ป,ดปิดเลยว่ะอะไรวะปั<า>งเอาเรื่องแล้วเอาเรื่องแล้วเปิดไฟหน่อยทุกคนหลอนแด่ค่าเซตตี้กูหมดแล้วเนะี่ยเขาพูดจานเลยทราบขอโทษคุณผู้ชมด้วยนะครับดูความเถอะนะเพื่อนถือสายกับพวกกูเนะมีพี่พูดไม่พอเลยพี่พูดไม่พอเลยผมว่าผมก็พูดพอเลยคุณผู้ชมแล้ว ใครเนยกูใครแดกดที่เราเถียนไว้เล่นกันเดี๋ยวนีไม่มีรอยเท้าเลยว่ะคุณผู้ชมเออแปลกวะ่ะมันไม่เหยียบหรอหรือว่าเราเหยียบผิดห้องวะ <c oughs> เหยียบแล้วเหรอโอเคถ่ายรูปเลยครับโอเคฟุตสเต็ปได้เหยียบแล้วนะคุณผู้ชมผมเอาอะไรไปดีวะ <c oughs> ฟิซซิ่งไปดูอ่ะมีฟิซซิ่งมั้งวะ เอ่อมิวสิกบอ็อกมีคนเอาไปคุยหรือ,อยังครับน่าจะมีแล้วนะคนหนึ่งมิวสิกบ็อกคุยยังไงล่ะครับ,บเอ้ยไม่ใช่อะไรวะสปิริตบ็บอกอ่ะเออไอ้กูเป็นใครกูหลอนจริงๆวะ่ะคุณผู้ชม,มเล่นในแม่หรือว่าเล่นโปรเฟสในแม่ในแม่มาครบแล้วนี่อีไฟกับปิงกับฟินไหมครับเหรออ๋อเออครบแล้วเอ๊กูหลอนซ้ำส,สองอีกอู้เอ่าไม่น่าจะใช่เดอร์เทวินว่ะ วุ้ยตัดโกดออฟออกไปไม่มีโกดออฟแลนโอเเกะมลิงเออเดาเนี่ยจะเป็นแมลิงแต่ดูโอบาเกะโอบาเกะแมลิงอ่อจินโอบาเกะแมลิงแมลิง โอเาเกตเมือ่อกี้มีกี่นด้วนะมีห้านิ้วใช่ไหมไม่ใช่หกใช่ไหมไม่ได้ดูชิบหายแล้วผมถ่ายผมก็ไม่ได้ดูเหมือนกันว่ะลืมดูเลยรู้แต่ฟิงก็รปินแป๊บหนึ่งนะอ่าต้องรอมันทันน่ะเฮ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยทุกคนได้แล้วปัง เฮ้ยอย่านอนดินอนไหมอ่ะอ,นอ,นอุะ้ยอุ้ยเหี้ยสัตว์ ơi. เอ้ยเฮี้ยตกใจหมดเพื่อนของเราน้าคอมมาเล่นดออืออือโยนแก้วใส่แม่งเลยโว้เหมือนกันคนไหนวะชื่อแมงมีอะไรเอาเหีนน้ย <c oughs> เอาไอสัตว์ฆ่าตัวเองเอานอนเหีนน้ยโควีนน่ คุณจะวางโหเรียบร้อยไอ้เอ้าหล่นแล้วเอ้าเอาเหี้ยฆ่าคุณเลยไอ้เหี้ยผู้ชมผมฆ่าตัวเองอ่ะคนเหี้ยเลยมีใครเหี้ยวกูเนี่ยเรี้ยคุณจะวางกูไปคิกขวาเฉยทำเป็นเอาเกมสไปเวอร์ไปได้กู ชิบหายคุณผู้ชมเฮียกูตายเลยโอ้โหนอนตายอย่างี้ด้วยแล้ววิ่งมาตรงนี้ด้วยนะคือไปเดิน <c oughs> น,น่ะผีเฮียท่ามันก็มีดีกว่านี่หรอเดินอะอนนเฮียดูว่าจริงจก <c oughs> โ,โห้โคุณผู้ชมผมแตกเลยว่ะมันเดินช้างี้หรอ <c oughs> คุณผู้ชมว่ามันเป็นอะไรได้อะ <c oughs> ถ้ามันเดินช้าเฮ้ยมาถ่ายกู <c oughs> ห,ยหน่อยเดดบอด,ดี้กูหน่อยเพื่อน กูเผื่อกดผิดกูกดผิดกูไม่ได้เล่นกูกดผิดกูไม่อยากจะเล่นเลยเดทบอกเดทบอกที่ยี่กูยังเอาหรือรูปเต็มแล้วเหรอเอาเรียบร้อยเรียบร้อยคุณผู้ชมโอ้ยยัย เดี๋ยวเรามาดูเพื่อนเล่นกันดีกว่าดูซิว่าเพื่อนจะตอบอะไรให้ผมเดาไหมผมเดาน่าจะเป็นอ่าน่าจะเป็นจินนะคุณผู้ชมเดาน่าจะเป็นจินเดานะเดาเราฟังไมลิงแผ่นนี้ไม่ออกเลยอ่ะนี่ไมลิงแผ่นนี้ไม่ออกเลยปั๊กเขาโยนโดยสิบบอกเราตายเองกดกูกดผิดปั๊กเราไปโยนในห้องผีเนี่ยนะกดผิด ไม่ได้โยนเลยเขาพี่กดผิดน่าจะไมลิงนะโหลบกดผิดอ่ะได้ยินไหมโอ้โหตเปลีแล้วกันนะกดผิดชื่อใหม่มีอะไรชื่มใหมมีอะไรอ่ะมึงมีอะไรกูไม่เนี่ยกดผิดโอ้โหผู้ชมไหมกดผิดเรียบร้อยเลยฮะกดผิดชีวิตเปลี่ยนเยอะโอวาเกะโอ้โหโอวาเกะที่ผ่าไม่ใช่ไมลิง เป็นคาราโอเกะได้ไงวะน่คาราโอเกะเบาอะบอกเราเราฟังอะไรต่อคือตอนตอนที่มันในนี่ไงผมมากดผิดทุกคนผมไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าตัวเองผมจะวางไงแล้วทีนี้พีกหรือว่าเล่นสว v i โบเลยไปคลิกขวาอะไรไงปังเม่งขึ้นเท้านี่เบาเบาขึ้นเหลี่ยมให้วางพอดีเลยโอ้โหแล้ววิ่งไปหายผีด้วยนะแม่งโคตรดีเลยทุกคนเม่งเกินดักตรงนั้น ใช่ตอนแรกอะว่าให้ดูนิ้วว่าเป็นโอเบเกตหรือเปล่าแต่ว่าดูไม่ทันไงตอนที่ผมเรียกคุณแล้วคุณเดินไปคุณไม่กลับมาผมก็เลยเรียกเพื่อนคนนี้มาสองแทนมันห้านิ้วหมดเลยมันไม่มีนหกนิ้วห,หรอออืมมันไงก็ต้องนับแต่แตไม่รู้ <5 S 1> ด้วย<ไ>วมันจะประตูตไหนบ้างโอ้ยปล่าคุณผู้ชมครับก็เดี๋ยวเราไปปิดคลิปกันเลยดีกว่านะครับคุณผู้ชมไปดูอุพอของปากข,ของคอแล้วเพื่อนไปครับคุณผู้ชมครับก็เป็นยังไงบ้างครับผมกับคลิปที่ผมไปกับ มาครับผู้ชมครับเป็นไงบ้างครับผมกับเกมที่ผมได้เล่นในคุณผู้ชมได้ดูไป Pathophobia พาร์ที่16นะครับคุณผู้ชมก็วันนี้ผมมีไข้นิหนึ่งนะครับผู้ชมก็จะรอไข้หายก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยลงคลิปให้คุณผู้ชมได้ดูเนาะคลิปนี้ก็อาจจะลงไม่พรุ่งนี้ก็ไมลืมนี้นะครับผู้ชมวันนี้ก็วันที่เออคุณดูครับวันที่อะไรอ่ะลืมลืมลืมวันนี้วันที่ ก็วันที่13แล้วนะครับคุณผู้ชมก็โอเคสค่บนที่ดีไม่มีแล้วนะคุณผู้ชมก่อนที่จะจากลากันใครที่ดูจนจบคลิปก็คอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปเลยนะค,คุณผู้ชมเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปคุณผู้ชมได้ดูด้วยนะครับอำพูดจาหรือวิสุภาพในคลิปก็ขอโทษคุณผู้ชมทุกคนเลยนะครับผมเดี๋ยวเพื่อความบันเทิงแล้วกัน,นะครับคุณผู้ชมไม่ต้องไปดราม่า,าอะไรคำพูดจาเนาะโอเคปะเดี๋จอกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับเพื่อนๆบ๊ายบายขอตัวพักผ่อนกันปวดหัวนะไม่ไหวแล้วสวัสดีครับผม Die for what I love, still gonna try, I won't give up. Still gonna fight until I've won. They say I'm way too obsessed, and I've got nothing left, and I'm not quite there yet. But those words they'll regret, Cause I've got something left.